ข้อนี้เนี่ยนะข้อแรกข้อที่1 1ส่วน2บวกกับ1ส่วน6บวก1ส่วน12บวก1ส่วน20บวกไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน240เนี่ย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนะ
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ
1ส่วน2นะครับนะขอเปลี่ยนก่อน1ส่วน2บวก1ส่วนเท่าไหร่นะ เอา เขียนตรงนี้ก่อน1ส่วน2บวก1ส่วน6บวก1ส่วนนะ12นะ บวก1ส่วน20บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก1ส่วน240ข้อนี้คือคำถาม วิธีการทำอย่างเงี้ยนะ เราจะต้องกระจายออกมาหลักการคืออย่างนี้นะเวลาเราเจอข้อสอบแบบเนี้ยเดี๋ยวทำบ่อยๆเนี่ยถ้าคนที่ฝึกทำบ่อยๆเนี่ยเจอแบบเนี้ยมันจะมีเซนส์ในการคิดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ฝึกบ่อยมากพอเนี่ยเจอแบบเนี้ยงงเลยนะงงทุกคนแหละนะงงทุกคนแหละนะ ข้อนี้เนี่ยสังเกตดีๆ2เนี่ยมันคือ1คูณ2คูณอย่างข้างล่างก่อนนะ6ก็คือ2คูณ3 12คือ3คูณ4 20ก็คือเท่าไหร่ลูก4คูณ5 4คูณ5เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นตัวเลขที่อะไรที่เหมือนกันเราก็ลองทายดูอันนี้เลขที่ใช่ก็คือ15คูณด้วย16นะลองไปคูณดูว่าใช่ไหม นะ3 6เป็น9ใส่5ใส่1ก็เป็น240อ่ะใช่โอเคนะคราวนี้คุณรู้ได้ไงว่าใช่นะพอดีครูคิดโจทย์เองอ่ะนะครูเลยรู้เอาแล้วหนูไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้คิดก็ลองเอาลูกนะทายเอานะใช้วิธีทายเอาไอ้เรื่องหมายถึงว่าหาเลขเรียงกัน2ตัวคูณกันอ่ะถ้าตัวนี้น้อยไปก็ขยับทีไปเยอะๆเลยก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้เองโอเคเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็สามารถเขียนว่า1ส่วน2เนี่ยก็เป็น1ส่วน1คูณ2ได้บวกกับ1ส่วน2คูณ3ได้บวกกับ1ส่วน3คูณ4ได้บวกกับ1ส่วนด้วย4คูณ5ได้บวกกับไปเรื่อยๆจุดๆๆเนี่ยคือไปเรื่อยคือ1ส่วนเท่าไหร่ลูก15คูณด้วย16ได้ไอ้ข้างบนไม่เอาเดี๋ยวกูขอลบหน่อยจะได้ดูไม่งง ข้างบนไม่เกี่ยวนะข้างบนกูคิดเลข นะ ข้อนี้ข้อเนี้ยไอ้เลข1ตรงนี้เกิดจากอะไรนะข้อเนี้ยถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราจะมีเซนส์เองนะข้อเนี้ย1เนี่ยเกิดจากดูเลขข้างล่างมันห่างกันที1นะ2กับ3เป็น1 3กับ4เป็น1 4ลบ5ลบ4เป็น1 15ลบ16เป็น1เพราะนั้นข้างบนก็กลายเป็น2ลบ1ส่วนด้วย1คูณ2บวกกับ3ลบ2ส่วนด้วยเท่าไหร่ลูกนะ2คูณ3บวกกับนะ4คูณ3ส่วนด้วย3คูณ4ใช่ไหมไอ้4ลบ3สักที4ลบ3นะใครเข้ามาแล้วนะครับนะอย่าลืมนะขอคนละ1แชร์นะแล้วก็ไลค์ด้วยนะทุกอย่างอะที่มี ถ้าอยู่ใน Facebook ก็ไลค์นะไลค์ได้นะถ้าอยู่ใน YouTube ก็อย่าลืมกดกระดิ่งก็แล้วกันโอเค อ่ะคนนี้5ลบ4ส่วนด้วย4คูณ5นะบวกกลับไปเรื่อยๆจนถึง1 16ลบ15ส่วนด้วย15คูณ16โอเค เข้าใจนะ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้เราทำไงนะเราก็ทำการแยกออกมานะครับนะตรงเมื่อกี้กูเขียนเกินไปเนอะกูขอลบหน้านี้ก่อน โอเค มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะลูกเมื่อกี้เนี่ยไอ้2ลบ1.2เนี่ยครูก็เปลี่ยนเป็น2ส่วนด้วย1คูณ2ลบด้วยเห็นนะครูพยายามเขียนเรียงจากน้อยไปมากโอเค1ส่วนด้วย1คูณ2แล้วก็ตัวนี้ก็บวกกับตรงนี้กลายเป็น3ส่วนด้วย2คูณ3เพราะมันคือ3ลบ2ใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็น3คือสามารถเขียนแยกได้อะนะเป็น3ส่วนด้วย2ลบ3ลบกับ2ส่วนด้วย2คูณ3นะบวกกับเลขต่อมาคือเลข4ก็4ส่วนด้วย3คูณ4ลบด้วย3คูณด้วย3คูณ4แล้วก็บวกกับนะคราวนี้ตัวต่อมาคือเลข5ใช่ไหม5ลบ4ใช่ไหมจะติด เยอะไปหน่อย5ส่วนด้วย4คูณ5ลบด้วย4คูณส่วนด้วย4คูณ5แบบเนี้ยมันจะไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นลบบวกกับตัวนี้นะตัวท้ายเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น16ส่วนด้วย15คูณ16นะ16นะ ส่วนด้วย15คูณ16ลบด้วย15ส่วนด้วย15คูณ16นะคูณ16นะข้อนี้เข้าใจไหมครับเนี่ยค่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะใครเข้ามาดูแล้วก็งงก็ดูซ้ำไปเรื่อยๆแต่ต้องฝึกทำเองมันจะเข้าใจ ถามว่าไอ้แล้วครูรู้ได้ไงว่าต้องทำอย่างนี้นะ คือครูทำบ่อยอ่ะคือถ้าเราฝึกทำบ่อยมากพอเนี่ยมันจะมีเซนส์อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันต้องทำแนวนี้นะถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยน คนที่ทำไม่ได้ก็คือคนที่ไม่เคยฝึกทำอ่ะถามตัวเองง่ายๆอ่ะว่าที่เราเรียนมาเนี่ยเราเคยฝึกเปล่าถ้าเราไม่เคยฝึกมันก็ทำไม่ได้มันก็ไม่แปลกนะมันก็ต้องให้โอกาสกับคนที่เขาขยันเนาะมากกว่า อ่ะคราวนี้นะเราก็ตัดกันได้ก็ตัดไปนะ2กับ2ตัดทิ้งไปเหลือ1นะไอ้นี่ก็เหลือ1ส่วน2ไอ้นี่ตัดทิ้งก็เหลือ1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 เห็นไหมมันจะตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆสังเกตไหมตัดทิ้งเหลือ1ตัดทิ้งก็เหลือเลข1ตรงนี้ตัดทิ้งก็เหลือเลข1ตรงนี้ตัดทิ้งก็เหลือเลข1เพราะฉะนั้นอีกบรรทัดหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถเขียนได้ว่าจะเท่ากับ1ลบ1ส่วน1คือ1นะ ลบกับ1ส่วน2บวกกับตรงนี้ก็เป็น1ส่วน2เพราะมันตัดกันแล้วลบกับ1ส่วน3บวกกับ1ส่วน3ลบกับ1ส่วน4บวกกับ1ส่วน4ลบ1ส่วน5บวกไปเรื่อยๆนะจนถึงบวกกับเท่าไหร่ลูก1ส่วน15ลบ1ส่วน16 เสร็จแล้วเรามองเห็นภาพอะไรไหมลูกนะเราเห็นภาพอะไรมาถึงตรงนี้แล้วนะใครเข้ามาแล้วทักทายคุยกันได้เนาะ นะก็1.2ไอเนี้ยลบตรงนี้บวกตัดกันทิ้ง ไอนี้ลบตรงนี้บวกตัดกันทิ้งไอนี้ลบตรงนี้บวกตัดกันทิ้งเพราะนั้นเราได้มั้ยก็จะตัดไปเรื่อยๆตัดไปถึงไหนตัดไปถึงตรงข้างหน้าที่เป็นเลขบวกก็คือไอ้ข้างหน้าตรงนี้มันก็ต้องเป็นลบ1/15ตรงเนี้ยตัดกันทิ้งอีก เห็นภาพยัง มันก็จะเหลือเลข1ลบกับ1/16นะข้อนี้ก็จะเท่ากับ1ลบกับ1/16นะ คราวนี้เราก็ทำส่วนเท่ากันนะแล้วก็คูณด้วย16เข้าไปทั้งบนข้างล่าง โอเคไหมมัน1มันคือ1/1อยู่แล้ว16ลบ1ก็คือ15ส่วนด้วย16ข้อเนี้ยตอบ15ส่วนด้วย16โอเคไหม15ส่วนด้วย16ข้อที่2
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ